เจโฟกเปิดเจโฟก
พี่บูชายัน อันนี้แน่นอนพี่ว่าอันนี้แน่
เอาแล้วครับทุกท่านนะฮะอยู่กับเกม Roblox ในหมวด Dead Silence นะครับกับของเพื่อนก็มีเจ๊ข้าวจากช่องอะไรก็ไม่รู้แล้วก็มี
ว่ายน้ำอยู่
แล้วก็มี
เจ๊ข้าว
น้อง น้องโฟน้องโฟโฟคำใยจากแบ็คไมโดกายนะครับแล้วก็มีพระสิทธิ์น้อง พี ซี ซี จากพาราไซแล้วก็มีเต่าอีซี่คุงจาก channel อะไรวะแคสโทเวอร์นะฮะโอเคฮัลโหลโอเค โฟก
ครับผม
ดูซิว่าเราจะรอดไหม
เขาเขาเขาบอกว่าเกมนี่มันไอ้นี่ใช่ไหมมีคนมีเด็กเกมนี้ได้
ฮะ
บูชาซาตาน
มันไม่ใช่เกมอันนี้มันแค่ Roblox อะไรไม่รู้ Dead Silence ชื่ออย่างน่ากลัว ความตายที่เงียบเชียบนะฮะ
เราอาจ
เบาเสียงก่อน
ผมว่าต้องหักมุมแน่เลยแบบสุดท้าย
Miss Misery Studio อ๋อมันมันมีอันนี้
สุดท้ายเนี่ย
มันมีซอมีซอเดี๋ยวไปเล่นซอกัน
เชื่อเลย
เออวันนั้นพี่เล่นอยู่
ไม่น่าเล่นอุ้ยพรีเซนติ้ง
Dead Silence
เฮ้ยไม่อยากกำลัง
เฮ้ยแม่งอย่างได้อะอย่างนั้นหนังเลย
เออ ผมว่าตอนอุ้ย
Creator Doom เท็น เอ็กซ์
อุ้ย
เคกด
กดเพลแล้วพี่
เออกดเพย์
ตอนสุดท้ายหักมุมแน่เลยตอนสุดท้ายอาจจะโดนตำรวจจับ
ไอ้ ใจใจเต้นตึกตักตึกตักอันตรายอันตราย คำเตือน ดนตรีแม่งโคตรบิ้วเลย มึงว่ามันจะจบยังไงวะมันมันจะได้นานปะคงไม่นานเท่าไหร่
ก็ตรงไหนเอ่ย
มาแล้วเกิดแล้ว ไม่เป็น first person เลย
อุ้ยอุ้ย
โฟก โคตรเชี่ยเลย
กดกด กดเปิดไฟไม่ได้ด้วย
กด F ดิเปิดไฟได้ปะ
อ๋ออ๋อกด L กด L ป่ะ
ได้เหรอไม่ได้
ไม่ได้
โฟกไปข้างหน้าไปข้างหน้า ว่ามันขึ้นบันไดได้ปะบันไดตรงนี้มันขึ้นได้ปะไม่ได้ใช่ปะ
ยังไม่ได้ลองก็หนึ่งลองลองมาดู
โอ้ยแม่งเดินช้าด้วย
ไม่ได้พี่
เฮ้ยขึ้นได้ขึ้นได้
เอ๊ะได้ปะ
เอ้าพี่พี่ให้เกียรติเราขึ้นไปก่อน
เดี๋ยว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 ได้กดอะไรบ้างอะ
มัน
ได้กดอะไร
มึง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 เดินขึ้นไปเลยตรงๆอ่ะ กดกดลองกดอ่าได้แล้ว
เห็นได้เลย อ๋อได้ได้ เอ๊ะติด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 หัวติดอ่ะ
ก็ขึ้นขึ้นได้ไหมเนี่ย
มันไม่ได้ได้แล้วมันไม่มีอะไรเลย
โอเคเราก็ต้องไปทางนู้นใช่ไหม
G ศูนย์หนึ่งสามหนึ่งต้องจำไว้ด้วยมันคือท่อ
จี ศูนย์สามหนึ่งใช่ไหม
อะไร ใช่ใช่เออมีอะไร
เฮียทำไมเสียงเสียงน้ำมันเงียบ เรามาเดินโอ๊ยมันมันเดิน
โอ้ อะไรเนี่ย
คืออะไร
If you find this message you เอ่อคุณหา message คุณ แมรี่ แต่มันดีมากๆมันช่างโชคดีฉันรู้สึกว่า ขีดอะไรของมันก็ไม่รู้เอ้ยสแกร์
มันบอกว่า
people
ถ้าคุณเจอข้อความเนี้ยคุณก็คงจะตกใจว่าเฮ้ยกูเจออะไรวะ บางทีมันอาจจะเป็นโชคดี ฉันคิดว่านะแต่ว่าฉันรู้สึกว่า มันอาจจะเป็นสิ่งที่น่ากลัวสำหรับคนก็ได้
ใช่เออเออใช่ผมผมจะพูดอย่างนั้นแหละจริงแล้ว
อะไรวะขอนไม้นะครับมีขอนไม้อยู่ นั่นนะ
ผมเก็บได้ปะ
ตอนมีคนตัดสูงตรงนี้มันเป็นไม้ครับมันต้องแบบเก็บไม้ไปสร้างบ้านอะไรอย่างงี้เหมือนใน
อืมใช่จริงๆแล้วมันเป็นเกมเอาชีวิตรอดผมว่า
เออใช่นะ อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 เฮีย
เฮ้ยไฟดับ
พี่เห็นปะ พี่เห็น
เป็นอะไร
อ๋อมันคือประตูตกใจหมดเลย
เปิดอะไรวะเนี่ย อุ้ยเปิดได้
พี่ พี่เขาก่อนเลยนะ
นี่มีช่องอากาศ
พี่น่ากลัว อุ้ยประตูนี้ล็อกพี่ประตูประตูนี้ล็อก
อุ้ย นี่ช่อง ไปพวกพี่ให้เราเข้าก่อน
ไม่ต้องมุดด้วยถ้าได้มันมีอะไรบ้างวะ มีไม่มี โอ้พี่มันทะลุมาอีกทีหนึ่งอ่ะ
ไอ้แม่งใจไม่ค่อยดี
อุ้ย
อุ้ย เดี๋ยว
น่ากลัว
มา
อุ้ยน่ากลัวน่ากลัวกว่านั้นอีกพี่
ซ้ายขวาซ้ายขวา ซ้ายขวา
ขวาขวาเอ้ยผมว่าต้องไปซ้ายผมเห็นซ้าย
ขวาซ้ายดี มันติดมันติดมันต้องไปซ้าย
ใช่ใช่
ไปเราเดินเดินไปพร้อมกัน พร้อมกันพร้อมกัน
กลัวพี่
ไม่เป็นไรแล้ว
น่ากลัวกว่าน่ากลัวกว่านั้นอีกอะ
เดินไปไปพร้อมกัน
มันอยู่คนละเซิร์ฟไง
ใช่เออมันมันมันเล่นได้แค่ห้องละสองคน
ก็คือห้องหนึ่งมีสองคน
ไปเจอประตูแล้ว
แต่ยังไงก็ไม่เจอกันใช่ปะ
ใช่ใช่เจอโฟกเปิดเจอโฟก
เฮ้ยพี่บูชายันอันนี้แน่นอนพี่ว่าอันนี้แน่นอน
อุ้ยเฮ้ย cutscene ไอ้เหี้ยเสียงโอ้โหเสียงมาเต็มครับต้องต้องต้องเบาเสียง
โอ้
คิดว่าคิดว่าผม
โอ้
คนดีอะ
กลัวปะล่ะ
มันอะไรเนี่ย
มันกลัว มันกลัวมากอะ
ไลอัน โอ้ยแล้วทำไมมัน
อาจจะมีบางสิ่งที่กำลังมา ฉันต้องการมือ
ฉัน
ฉันต้องการความอบอุ่นปะมือ
ใช่
holding a hand
โอ้ยพี่หูย อันนี้มันศพคนใช่นี้ปะเนี่ย
จริงๆอ่ะมัน
อะไรวะ
มันเป็นไอ้นี่มันเป็นกระดูกหมูหัวหมูเห็นไหมนะ ส่วนอันเนี้ยมันมันเป็นดาวไอ้นี่เป็นดาวซินโดรม
ดาวซินโดรมอ๋อหมูเป็นดาวซินโดรม
ไปไหนต่อวะ กลับทางเก่าวะ
อ๋อมันเปิดไม่ได้ ฉันต้องการมือแสดงต้องหักมีมือด้วยตอนนี้
ตัดมือตัวเองเลยเพื่อน
อืมไม่ใช่ละ
กลัวอะไรวะก็แค่เกม
มันไม่มีเลยเหรอ
ไม่เห็นมีไม่เห็นเจออะไรเลย
ต้องกลับทางเดิมป่ะพี่
กลัวเฮ้ยเจอกบด้วย
ใช่ ไปไปไปโฟกกลับทางเดิม
ไป
บอกว่าคีปเอา
มันไม่มีแล้วหรอกพี่ไป
มีกบ เอ้าผมเจอแค่ท่อระบายน้ำโง่ๆ
ทางนี้ทางนี้โฟก
อุ้ย ฮัลโหลฮัลโหล
ไอ้มึงตะโกนทำไมมึงไม่เคยได้ยินไงผีเจอผีจะชักไอ้
เออ
ได้ยินกูไหมได้ยินกูไหม
ฉันต้องการทางอื่น
มันเหมือนว่าที่นี่
อยู่ไร
มี
แย่มากๆเลย
สัญญาณแย่มากอ๋อเมื่อกี้มันโทรศัพท์สัญญาณแย่มากที่นี่
มันไปทางไหนอะผมกลัวว่ะ
วะมันติดว่ะ
นี่เกมระบอกเกมระบอกจริงไหมเนี่ย
ไปลอง ลองกลับไปที่ห้องนั้นดิ
ในห้องนี้มันมี
ก็ไปไม่ได้แล้วแปลว่ากลับไปที่เดิม โฟกไม่อยากกลับไปแล้ว
ไม่อยากจะไปปกติมันจะปกติมันจะ
ไป ค่อยๆเดินค่อยๆเดินอุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย รถไฟ
ตกใจรถไฟตกใจรถไฟ
โอ้ย
อุ้ย เสียง พี่คาทีผมว่าพี่ได้คลิปดีๆแล้ว
มัม
อุ้ย
แม่พ่อแม่ อยู่บ้านหรือเปล่า จะอยู่เลยกูกลัว
ใช่กูไม่ใช่แม่มึงแน่นอน อุ้ยบ้านอุ้ย
อุ้ยไฟดับ
อะไรมัน อุ้ยเสียงลม
อุ้ย
โอเคเอ้ยเอ้ยพี่พี่พี่จดหมาย
ฉันตื่นมาจากฝันร้าย ฉันชื่ออีลิก
ฉัน
อะไรวะเนี่ย
ฉัน
ฉันถูกทอดทิ้งไว้ที่นี่
เดเด ฉัน
จิตใจของฉัน
วันเดอร์ดี
จิตใจเหมือนฉันอะรู้สึกเหมือนกับ
อยู่ที่ทะเลลึกอะนะ
รู้รู้สึกเหมือนเหมือนเหมือนกับอยู่ที่อยู่ในทะเลแสนไกลและลึก
ใช่ปะ
เหมือนกับฉันจมอยู่ในน้ำลึกขึ้นและลึกขึ้นจนกระทั่ง ทุกอย่างเอ้ย but
มืดมนไปหมด
but get not เอ้ย until it get nothing
แต่อ๋อแต่มันไม่นอกมืดใช่ปะ
เออมันมันมันเหมือนแบบไม่ใหญ่แล้วแต่แต่แต่มันก็ไม่ใช่ความมืด
อย่าดูอย่าดู อย่าหันกลับไปพี่
ชิบ
พี่ไปแล้วพี่พี่ไปแล้วพี่อ้าวผมไม่เห็นมีเลย
แล้ว อึ๊บ
ไม่มีอะไรเลยอุ้ย
มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่ในเนี้ยมีอะไรในเนี้ยมีอะไร
เปิดซิโฟก เปิดไม่ได้หรอ
เอาต้องทำอะไร
ไม่รู้
หรือว่าหรือเฮ้ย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 
โอ้ย เว้ย โฟก
โอ้ อ่ะผมให้แกนตี้เลยพี่เป็นพี่ผม
โฟก ไม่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 เราไปน้องพี่พี่ให้พี่เสียดายให้น้อง
เออ ดูกันดูกันดูกัน อุ๊ยอะไรนะพี่เซลเซลโฟ อ๋อประมาณ cell phone ป่ะ
ประตูนี้เปิดไม่ได้
มันล็อกอะ
โอ้ยเสียงมาแล้วเสียงมาแล้วเบาเบาเบาหูฟังเบาหูฟัง <laughs> อุ้ย
อุ้ยตกใจ อุ้ยพี่
โอ้เธอทำไมเธอช่าง มือมันอย่างเฮ้ยเห็นกระดาษทิชชู่ป่ะเนี่ยว่าจริงๆอ่ะที่เนี่ยเขาตามหากระดาษทิชชู่เว้ยแล้วมันเขาตกน้ำ
อะอะไร เฮ้ยพี่มันแปลว่าอะไรเนี่ย Dead behind
มันบอกว่ามันมีแบบมีมีมีเลือดที่แบบ
door ด้านหลังประตูนะ
อันนี้เปิดไม่ได้
ช่วยฉันในประตูนี้ต้องมีคนแน่เลยพี่
โอ้ยเปิดมานี้มานี้มานี้ เข้าไปเข้าไป โฟก
เข้าไปเลยไง
เออเข้าไปอุ้ยผ้า
เฮ้ยพี่อันนี้มันห้องอะไรไรสันรูมคุกเหรอ
เออห้องห้องนักโทษ
เปิดเปิดไม่ได้ดีแล้วอุ้ยพี่พี่พี่ตกใจ
โอ้ยเหี้ยเจอ ล้อแสนหลงนะดีนะกูไม่ได้เปิดกล้องไงไม่งั้นนะมึงเห็นกูกูได้สั่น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 เหมือนจะไอ้เชี่ยโคตรน่ากลัวเลย
What washroom washroom ในห้องอะไรนะ
ห้อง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 แบบทำความสะอาดอะ
ซักซักซักล้างเออน่าจะ wash ตรงนั้นไปไม่ได้ใช่ปะ
ไปได้อุ้ยไฟติดเอง
มันต้องไปทางนี้พี่
automatic อุ้ยทางนี้หรือเปล่าหรือทางนี้ ทางทำเมื่อกี้แหละทำเมื่อกี้แหละ หรือจะตรงนี้ แล้วแต่เธอ
พี่มันต้องมาทางนี้ อุ้ย อุ้ยพี่ อะไรนะ
มันวิ่งไม่ได้กูอยากวิ่งมากเลย
I'm behind you ฉันอยู่ข้างหลังคุณ ไม่เห็นมีอะไรเลยไอ้โง่ <laughs>
โอ้
เดี๋ยวแล้วมัน
ไอ้มันมีข้างบนข้างบน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วแล้วพี่จะทำไง
เอ้ยทำไมโคตรน่ามันน่ากลัวจังวะ มัน
ไอ้โง่
เราต้องกล้าไว้โฟกเราต้องกล้า
ตรงกลางไง
ใช่เราต้อง
อุ้ยพี่
สวัสดีครับ
มันยังอยู่อยู่เลยอะ
หุ่นไอ้เหี้ยมันเป็นหุ่น
อ่ะ โอ้พี่การพี่
โอ้มันเหมือนห้อง control หลักเลยนะ
คอน control เนี่ยโอ้ยไหนบอกจะหลอกกัน
ต้องไปไหนเนี่ย
อุ้ยมันต้องหลอกเหมือนกันนะเนี่ย น้องเปิดอะไรวะพี่
ไม่รู้ว่าไม่เห็นกดอะไรได้เลย
อุ้ยสวิตช์หนึ่งเปิดแล้ว
ต้องไปที่เซลล์หนึ่งป่ะเออเป็นไม่ได้กลับไปที่ห้องหนึ่ง
เซลล์หนึ่งอ๋อผมจำได้ผมจำได้ ไปพี่ตามผมมานะ อันนี้ห้องไพศาล
แม่งผีจ้าเอ
ห้องอ๋อเราอยู่ห้องไพศาล อุ้ย
อ่าว่าไพซันไม่ใช่ไพซันอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอะไร
โอ้ ใครใครเมนแตกวะโอ้นี่มัน
อ๋อเลือดโอ้โอ้โห
โอ้โอ้เต็มเลยเฮ้ยมึงดูศพดิศพไม่ค่อยตลกเลย
โหมีศพด้วยอะ <laughs>
<laughs>
บะหมี่
เนี่ยกูจะมึงเห็นที่อะไรชู่ป่ะเขาแม่งเว้ยจนแบบจนขาดอ่ะ
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยังขาดได้มากกว่านี้อีกเหรอ
นี่ไง กูเจอรูแล้ว
โอ้พี่เราต้องแบบไปแบบเอาลาดใช่ปะ
ไม่รู้สิ
เดี๋ยวพี่ผมให้เกียรติพี่
อุ้ยโฟก มันเป็นทางตรงอ่ะพี่ไม่อยากไป โฟ
แต่พี่
กไปไปไปโฟกไป
<laughs> โอ้พี่ผมกลัวนะพี่ อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย เอาอีกแล้ว
ยัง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 ไม่มีเลยเนาะ อุ้ยโอ้โหมันเป็นเรื่องอีก โอ้พี่มีเราเลือดบนโต๊ะ
กูบอกว่าเขาตัดตัดขาดเห็นป่ะตรงเนี้ยมันมีไอ้ขาดอยู่เนี่ย
นี่เหรอเขาตัดขาดบนนี้เลยเหรอนี่
โอ้ยเออวะเฮ้ยกูบอกแล้วมันขาดจริงๆโอ้ย
อุ้ยอุ้ย
ไม่
พี่ขึ้นบันไดพี่ขึ้นบันไดพี่ขึ้นบันได
โอ้
โอ้ยเออ
กูจะออกไปจากที่ยังไงวะเนี่ยเฮ้ยมึงเห็นควันนี่ป่ะมึงเคยฟังเพลงหมอกป่ะ แงขึ้นไปบนฟ้าเห็นเป็นหมอกขาว
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว มันคือใหญ่แมงมุมพี่
ไม่รู้หมอกอะไรทั้งที่ไม่ใช่หน้าหนาว
งานมองไปบนฟ้า เห็นเป็นหมอกขาวไม่รู้ว่าหมอกอะไรทั้งที่ไม่ใช่หน้าหนาว
เฮ้ยพี่ตรงนี้มีท่อ
มันไปข้างหลังอะโฟก
ไปไปไม่ได้
เย่โฟกโฟก น้องรัก
ฮะ
โกโก้
เอ้ยผมผมให้พี่มานานแล้ว
โอ้ไปทำไมกูต้องไปเดี๋ยวกูกูหันหน้าออกออกนอกจอแล้วกูเดิน อุ้ยอุ้ยไม้กระดาน
เฮ้ยพี่
อุ้ย
โอ้ยช่างแบตอ๋อนั่นกันพี่อ๋อเราเจอกันพี่
โอ้ย ตกใจมึงเนี่ย
ระวังนะพี่ระวังระวังค่อยๆไป
เห็นหมอกขาวอยู่แล้ว
นี่ไงผมก็คู่กับพี่เจ้าคงได้
กูตกวะ
ผมเดินไปแบบชิวๆเลยพี่ผมเดินไปแบบชิวๆดูแล้วดูดูดูชิวชิวชิว
เอ้ยผมเจอรอยเลือดด้วยผมเจอที่ที่ว่าซาตาน
เขาเมนแตก
จริง เออจริงแล้วเขาเป็นเมนในเต่าคิดมากกว่าเพื่อน
เฮ้ยนี่ไงผมเจอแล้วบทเพลงเรียกซาตาน
มันเป็นเลือดเสีย
เฮ้ยกูลองเรียกซาตานออกมาแม่งออกมาครึ่งตัว
โอ้พี่ พี่ตรงนี้มีท่อพี่ตรงนี้มีท่อ
เข้าไปสิครับ
ระวังนะเพื่อนระวังนะพี่ อุ้ยมันเป็น
ไม่ใช่เพื่อน
เจอโน้ต
เป็นอุ้ยพี่ชมด้วย
โอ้ทำไมมืดจังว่าทางตรงเนี่ย โอ้
อุ้ยอุ้ยพี่
ยโอ้ยโอ้ยเจออีก
พี่ที่ต่อ พี่อ่ะผมนำมาพี่เยอะแล้วอ่ะตามพี่เลย
สวัสดีครับสวัสดี นี่วิธีของกู
ตรงนี้เปิดไม่ได้โอเค
โฟกโฟกมึงดูหลังให้กูหน่อย
เดินถอยหลัง
อ่าเป็นไงเป็นไง
เออผมดูให้ผมดู
อ่าเฮ้ย
มูนวอล์ก มูนวอล์กไอ้ท่อนะเฮ้ยพี่โอ้โหท่ออีกแล้วอะ
พัง โอ้
แอมบีไฮยูอีกแล้วเหรอนั่นไงพี่ หุ่นตัวเดิมปะเนี่ย
สวัสดีจ้ะ กูไม่น่าชี้หุ่นเลยนะ
อันนี้อันนี้โอ้ยพี่
โอ้ เอาเอา
พี่ประตูไหนประตูเดิมเหรอประตูเดิมเหรอผมไปแล้วพี่ผมไปแล้วพี่
ขึ้นขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน โอ้ยแม่งเปิดต้อนรับกูด้วย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เปิดตอน
นี่วิธีการง่ายๆคือวิ
โอ้ โหห้องยาวมากห้องไหนห้องไหน
โอ้
โอ้
ยโอ้ย
ยพี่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 ไม่ใช่มันเดินมาปะ
เดินมาปะ
ไม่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 มันเฝ้าเฉยมันเฝ้า
มันมืดไปเรื่อยๆมันมันมืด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  โอ้ยโอ้ย นั่นโอ้ย
โอ้ยโอ้ยเมื่อกี้ตกใจจริง
ทางนี้ถูกแล้วทางนี้ถูกแล้วที่มันวิ่งมาใส่หน้าเราเมื่อกี้
โอ้ยโอ้ย
ตอนในกูไม่หายเพราะเล่นเกม
อะไรนะใครมันเขาถามว่าใครอะพี่
ถ้าถามมันบอกว่ากูไม่ล็อกประตูทำไม กูไม่ได้อ่านเมื่อกี้ขอโทษ
เมื่อกี้มันเขียนว่าหูย
โอ้ยโอ้ยเปิดแล้วเปิดอีกแล้ว
ผม เปิดแล้วพี่ผมต้องแบบเข้าไปแบบ เอฟ บี ไอ ชุบชุบไม่ไม่มีโอเค เฮ้ยตรงนี้คืออะไรอะพี่
ฟกฟก ตรงนั้นไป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 ทางไหนตรงนั้นอะไปมันก็ได้
ไปไหนก่อน อ๋อมันมีปุ่มอยู่พี่ ของ storage room
ไป โอ้ยเสียง ดีนะกูเบาหูฟัง <laughs> ไปโฟกเดินไปดิ โฟก
ทำไมผมเดินไปพี่ อุ้ยพี่
สวัสดีพี่สวัสดี
มันทำให้แพ้ผมอ่ะ
อุ้ยเต็มเลย
อุ้ยมันเหมือนไอ้นี่เลยอะ อารยา
อุ้ยเต็มเลย
มันจะมีตัวอะไรไหนมามามาหลอกเราปะเนี่ย
สวัสดีครับ
เฮ้ยนี่ไงเจอผีแล้ว เอา
โอ้สวัสดีครับ
ไหนวะ
ตื่นเต้นใช่ไหมเนี่ยเต่าเจอผีเนี่ย
มันเยอะจังวะเฮ้ยกูไม่อยากเดินแล้วเนี่ย
เฮ้ยเจอเจอช่องแคบเจอช่องแคบเอ้าผีหาย
เอาพี่พี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยจะเปลี่ยนละมันย้ายที่ผมว่าเฮ้ยเสียงเสียงเสียง
เออ แม่งเต็มหน้าแน่เลย
ผีอะผีอยู่ไหนผี
พี่พี่พี่เสียงนะพี่ผมมองเห็นเลยเลย
เฮ้ยนี่ไงเจอผีแล้วเจอผีแล้วอยู่ในห้องนี้ผีอยู่ในห้องนี้
กูมองไม่
มึงตื่นเต้นใช่ไหมมันเจอผีเลยเต่าอุ้ยพี่
โอ้
พี่เสียง
ไอ้ไอ้ ไอ้ เฮ้ยกูเจอ
กันที
จะเอาแล้วจะเอาแล้ว โอเค
กันที
กลับกลับไปทางเดิมกลับไปทางเดิมอะไรอะไร
ไอ้เหี้ยผีออกเกมดี
ทางนู้นทางนู้น
พี่เขาหน่อยพี่
กูแล้ว
เฮ้ยผมเจอวิญญาณด้วย
โอ้ยเปลี่ยนท่าเดินไอ้สัสเอ้ยเปลี่ยนท่ายืน
ไหนยังไง
กูไปแล้ว กูเปลี่ยนเกมแล้วไอ้แม่ยัดไอ้เหี้ยผีทิ้ง
โอ้ยมีเก้าอี้ล้ม
ผมไม่เจอผี
โอ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ยตัวนี้เปลี่ยนท่าพี่ตัวนี้เปลี่ยนท่า
เราร้องเพลงเว้ยมีวานตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำง่ายๆโฟกมึงมึง
แต่สุดท้ายเรา
มึงก้มมองพื้นโฟกมึงก้มมองพื้น
ไอพีไอพีกับ
มองพื้นมองพื้นแหมใส่ก้มใส่ก้ม
น่ามาถึงแล้วมาถึงแล้ว โอ้
พี่พี่หัวกระโดดด้วย
โอ้ย
อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็เขาต้องเสียงมาจากไมค์ครับปะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยอุ้ยพี่พี่หน้าต่างเห็นไหมเห็นไหม
กับพริบ โอ้ย หายไปแล้ว
What the fuck what that
เฮ้ยผีไหนผมหาผีไม่เจอจริงๆนะเนี่ย
แล้วแล้วมันอะไรวะเนี่ย
โอ้ยเฮ้ยทางออกนะทางออกทางออกออกพอ
จริงป่ะจริงป่ะไปละไปละไปละทางออกใช่ไหมพี่แน่ใจนะพี่แน่ใจนะ
เฮ้ยนี่ไงผีผีผีออกมาเฮ้ยเจอสัญลักษณ์ซาตานแล้วแต่ผีไม่เจอ
มีวานตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำสวงอุรากว่าที่เคยไป
อีกนาที
ไม่เห็นเจอ
ตืด
พี่จะเปิดอ่ะ
ผีเลย
ออกแล้วเย่
ออกแล้วเหรอเนี่ย
มันพยายามตามรักสามเชย
เฮ้ยเจอผีแล้ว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 
เอาพี่
แต่สุดท้าย
ผีหาย
นี่ไงเรากำลังเกยตื้น
ไม่
ทุกคนผมไม่เห็นเจอผี
โอ้ยอยู่หลังม่าน
อุ้ยอุ้ย
เรากำลังเกยตื้น
เรากำลังเจอมันว้าวมันน่าสดใสจริงๆเลย
มีวานตัวหนึ่งทางตรงด้วยลอยว่ายน้ำมา
เราไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นเราเดินตรงไปเลย
ดูเจ็บช้ำสวงอุรากว่าที่เคย
โอ้มีสองทาง
ผีเกยตื้นเปิดประตูดิ
ไม่ได้พี่
เจริญพร
ไปทางนี้
ผี
มีวานตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมา
โอ
อยู่เจ็บช้ำสวงอุราโอ้ย
้ ต้นไม้ลอยน้ำ
กว่าที่เคย
อุ้ย คิดว่ามันคือวาแล้วกันพี่
มันพยายามตาโอ้ย
พี่การผมบอกแล้วอย่าหลอก
ว้ายอย่าง ขาวโบ้เลยขาวบ้าเลยอย่างขาวเลย
ว่า วขาว
ขาวขาวเลยนะน้องขาวขาวเลยโอ้ย
วานขาววานขาว
เฮ้ยเจอผีแล้วเจอผีแล้วผมเจอเอาไม่ใช่ผี
เอาอีกแล้ว จี หกหกหก โอ้ยเลขโคตรดีเลย
เฮ้ยผีผีเดินได้ผีเดินได้เอาผม
มึงเตะไอ้ไอ้เต่าไปดิมันอรรถรสมัน
เดินไม่ได้
เอาผีผีหายเฮ้ยเมื่อกี้มันยังเดิน
อันนี้มันนึงกูทำงานกัน
ผีหายผีหายเลยเต่าเต่าผีหายเลย
ไอ้
เตะไอ้เต่า
ไอ้เต่าบอกผีหายเลยพี่
เออกูเตะไอ้เต่าไปแล้ว
อย่าปวดนะ โอ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำสวงอุรากว่าที่เคย
โอ้ยพี่อะไรวะแป๊บนึงแป๊บนึงออกห่างแป๊บแป๊บแป๊บ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 แม่งเต็มหน้าแน่เลยกว่าเคย
อุ้ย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  มันเสียบไปได้มันเสียบไปได้
มันพยายามตามรักสามเชยแต่สุดท้าย
พี่พี่ คนมองแล้วครับเย่
กันมาเกยตื่นน้ำตา
พี่ มันมองผมแล้ว มันต้อง
โอ้ยกระปุกโอ้ยขาวๆเลยน้อง ขาวๆเลยจบแล้วจบแล้วครับ
อ้าว
โอเค